เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของ PostToday นะครับ Big Talk Big Story นะครับ รายการดีๆของ PostToday ซึ่ง
ครับผม
ผมกับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยง และก็ทีมงานของ PostToday นะครับ ก็มาเจอกับแฟนเพจทุกวันนะครับวันนี้อาจจะดึกสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม ครับผม
เนื่องจากว่ารายการของเราก็อาจจะมีการถ่ายทอดสดบรรยากาศต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ก็มีทีมของเราไปอยู่ที่ สี่แยกคอกวัวนะครับ ก็มี การ
ไลฟ์
ชุมนุมใช่ไหมฮะ
ครับครับผม
ชุมนุมของกลุ่มของคุณจตุพร
ครับผมก็ถ้าแฟนเพจที่สนใจเรื่องนี้ก็ติดตามที่เพจเราได้นะครับ
นะฮะ ครับ ครับเราจะรายงานสดเมื่อมีสถานการณ์เร่งด่วนและก็สถานการณ์สำคัญเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้เรามา
เรื่อง
คุยเรื่องที่อยู่ในความสนใจของคนทั้งประเทศหน่อยนะฮะ
วันนี้เป็นเรื่องร้อนมากนะครับเปิดมาวันจันทร์วันแรกเรื่องโควิด
ใช่ ใช่
ครับผม
จำนวนโควิดที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยโหก็กลายเป็นประเด็นร้อนของวันนี้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นบ้านเรา
ใช่ครับ
ปกติจากสีเขียวนะ
ใช่ครับ
วันนี้ตลาดหุ้นบ้านเราลบ
ครับผม
17-18 จุดได้
ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาจากความกังวลของเรื่องคลัสเตอร์ใหม่ของโควิดที่ระบาดที่
นะฮะ ครับ
ทองหล่อ
ครับ
นะครับผม
ก็เป็นสถานบันเทิง
พูดตรง ครับผม
หรือห้องอาหารบ้างผับบาร์บ้างเพราะว่าที่ทองหล่อนี่มีหลายสถานที่ด้วยกันเพราะว่า
ใช่ครับ
มีจำนวนผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์ที่เขาเรียกว่าคลัสเตอร์สถานบันเทิง
ครับผม
ย่านทองหล่อเนี่ย
ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่3จนกระทั่งถึง3 เมษายนจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้นะจำนวนผู้ติดเชื้อที่ ติดจากคลัสเตอร์ทองหล่อทั้งหมดเนี่ย71 รายแล้วนะฮะ
ครับผม
71 รายเนี่ยก็มีความเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงในกรุงเทพปริมณฑล จังหวัดปทุมธานีจังหวัดนนทบุรีนครปฐมและก็กระจายไปยังจังหวัดอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นชุมพรชลบุรีสมุทรสงคราม
ใช่ครับ
เชียงใหม่ นะฮะ
ครับผม นะครับแล้ว
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียว
ใช่ครับที่สาเหตุที่เป็นเรื่องใหญ่ถ้าเราจำกันได้ว่าครั้งแรกการระบาดของโควิดครั้งแรกก็เกิดจากคลัสเตอร์
ครับ
ทองหล่อ
ทองหล่อเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับทองหล่อกับสนามมวยอันนั้นมีสนามมวยด้วยแล้วก็คลัสเตอร์ทองหล่อ
ครับ ครับ
แล้วก็กระจายไปจน
ทองหล่อตอนนั้นก็เป็นสถานบันเทิงนี่แหละ
สถานบันเทิงเหมือนกันครับจนทำให้เกิดการต้องมีการล็อกดาวน์ทำให้คนหวาดผวามากอย่างที่คุณสมชายว่านะตลาดหุ้นก็ตกลงไป
ครับ ครับ
นะครับก็เหตุผลหนึ่ง
เหตุผลหนึ่งแหละที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราตกก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
คือถ้าดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ย โควิดที่เพิ่มขึ้นในหลายหลายจังหวัดเนี่ยก็ น่าเป็นห่วงนะฮะ
ครับผม
ที่ภาคใต้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คลัสเตอร์ที่สถานบันเทิงแต่นั่นเป็นอยู่ในส่วนของเรือนจำ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะฮะเรือนจำที่จังหวัดนราธิวาสตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ตรวจแล้วจนกระทั่งถึงวันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องขังเอ่ย ผู้คุมเอ่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ย116 คนเลยนะ
ใช่ครับ
ที่ติดที่นู่น
ใช่ถือว่าเยอะมาก
ใช่
นะครับผมและตัวเลขรวมของวันนี้นะครับคุณสมชาย
ครับ
วันนี้ตัวเลขที่ทางสบครายงานตัวเลขเป็นทางการคือ194ราย
194 ราย
นะครับผมตัวเลขรวมเนี่ยผมอยากให้เห็นตัวเลขรวมนิดนึงก็คือรวมแล้ว 29,321
ครับ
ถ้าตัวเลขยังเป็นหลักร้อยกว่าไปปลาย200เนี่ย
ครับ
อีกประมาณผมว่าไม่เกินอาทิตย์นี้ก็จะตัวเลขบ้านเราก็จะทะลุ 30,000ใช่ครับผม
30,000 นี่รวมตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะแต่ว่ามันก็จะมีการรักษาหายไปบ้างนะฮะ
ใช่ครับรวมจากครั้งแรก ใช่ครับ
เสียชีวิตบ้างนะครับ เสียชีวิตก็ยอดสะสมอยู่ที่95รายสำหรับประเทศไทยตั้งแต่การระบาดครั้งแรกจนกระทั่งถึงการระบาดระลอกใหม่
ใช่ครับ แต่นี้สิ่งที่เราจะมาเน้นย้ำกันก็คือของเรื่องของคลัสเตอร์ใหม่
ครับ ครับ
นะครับที่กลายเป็นประเด็นร้อนของบ้านเราวันนี้
ครับ
ครับผมเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็ไม่พอใจ
ไม่พอใจเพราะว่านักข่าวไปถามว่ามีคล้ายๆกับถามเรื่องสถานบันเทิงด้วยแหละท
ครับผม ใช่ครับ
ี่เป็นคลัสเตอร์ใหม่แล้วก็ถามโยงไปถึงว่ามีรัฐมนตรี
ใช่ครับ
ติดโควิดหรือเปล่าเพราะเขาลือกันไง
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีการลือกันว่ามีรัฐมนตรีในคณะของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปอยู่ในสถานบันเทิงทองหล่อ
ครับ ไปเที่ยวสถานบันเทิง
จะไปเที่ยวหรือว่าจะไปเรื่องงานอะไรเนี่ยไม่รู้ครับแต่ว่าได้มีการเดินทางไป
ไปทำงานตอนดึกๆนี่นะ
ใช่ครับ ครับหนึ่งในนั้นก็คือมีรายชื่อของคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีพลังงาน
<laughs> ครับ ครับ
นะครับผม
ท่านก็อายุมากแล้วนะ
ครับผม
ท่านก็ยังหมายถึงว่ายัง
ครับผม คือวันนี้ มีข่าวลือตั้งแต่เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเป็นท่านที่ไป
ครับ
นะครับแต่ท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้อะไรจนวันนี้ท่านโพสต์ Facebook ว่าท่านไปตรวจโควิดแล้ว
บอกว่าไปตรวจโควิดแล้ว
ครับไปตรวจที่อุดร
เขาไม่ได้ถามว่าตรวจหรือไม่ตรวจเขาถามว่าไปหรือเปล่า
นั่นยังไงเป็นประเด็นก็คือว่าท่านก็ไม่ยอมบอกว่าท่านไปที่นั่นไหมแต่ว่าท่านบอกว่าเพื่อความสบายใจท่านก็ไปตรวจโควิดมา
นะผมก็ฟันธงแล้วว่าท่านคงไปแล้วถ้าอย่างเงี้ย
ครับผมเท่าที่ผมรู้มาท่านก็สั่งตัวรอบตัวคนรอบตัวท่านเนี่ยไปตรวจหมด
ครับ ไปตรวจทั้งหมดเลย
ใช่ครับผมว่ามีทั้งเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกับท่านอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
และช่วงระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านเดินทางไปที่จังหวัดเลยทางอีสาน
ครับ
นะครับผมครับผม
ก็เป็นที่ชัดเจนแหละว่าที่เขาลือๆกันก็เพื่อความสบายใจท่านก็ไปตรวจเสียนะฮะแต่ว่าผลเนี่ยยังออกหรือยัง
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ ผลออกแล้วครับ
ออกแล้วว่าไม่เป็นนะ
ท่านไม่เป็นใช่ครับแต่ว่าประเด็นก็ยังมีเรื่องประเด็นถ้าคุณสมชายว่าก็เป็นประเด็นตามมาว่าท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านไปไม่ไป
ครับ ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าถึงท่านตรวจแล้วเนี่ยท่านก็เหมือนยอมรับไกลๆว่าท่านไป
ครับ
ท่านควรจะกักตัวไหมถึงว่าให้ครบ14วันก็มีประเด็น
ตามหลัก แล้วต้องกักตัวนี่ใช่ไหมถ้าประชาชนทั่วไปถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
คือต้องโดนส่วนราชการเนี่ย
ใช่ครับก็ต้อง
เป็นเกณฑ์มาตรฐานที่เขาวางไว้ต้องกักตัว 14 วัน
ใช่ ท่านต้องโดนกักตัว14วันเพราะว่าแต่ว่าวันนี้ท่านตอนบ่ายตอนแรกท่านมีงาน
ครับ ครับ
นะครับที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
รามาการ์เด้น
เรามากัน
วันนี้รามาการ์เด้นเนี่ยเขามีการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้รับการเลือกตั้งใหม่ไง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นายกก็ไปให้นโยบายว่า นายกอบจต้องทำอย่างไรผู้ว่าต้องทำอย่างไร
อ่า
ทีเนี้ยการที่ ท่านไปร่วมด้วยเนี่ย
ครับผม
คนที่อยู่ ต้องกักตัวด้วยไหมต้องไปตรวจด้วยไหม แต่ว่าท่านก็ยังไม่ได้ติดไม่ได้อะไรนะ
ก็ประเด็นก็คือมันก็มีข้อที่ขัดแย้งกันว่ามันมีข้อที่ย้อนแย้งกันก็คือว่าท่านตอนแรกท่านเหมือนท่านจะไม่ไปยกเลิก
ครับ
นะครับผมก็ไม่รู้ว่าท่านคิดยังไงผลท้ายท่านตัดสินใจไป
ครับ
นะครับผมก็คือท่านก็เหมือนมั่นใจว่าท่านไม่เป็นแต่ว่า ก็ประเด็นเรื่องสถานบันเทิงมันไม่ชัดท่านไม่ได้ยอมรับว่าชัดเจนว่าท่านไปหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่านักข่าวก่อนที่ท่านเดินทางไปต่างจังหวัดวันประมาณวันที่30มีนาที่ผ่านมาท่าน
ครับ
ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวกลุ่มหนึ่ง
ครับ
พูดง่ายๆนักข่าวทำเนียบแหละมีการสัมภาษณ์กัน วงหนึ่ง
ในวงของที่ท่านอยู่นั้น
ที่ท่านอยู่นั่นนะก็
ที่นักข่าวว่าเกิดความกังวลหรือไง
ไม่ได้เกิดความกังวลครับปรากฏว่าทำเนียบเนี่ยโทรไปหานักข่าวให้กักตัว
เอาเหรอฮะ
ครับผม
โอ้โหหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ทำเนียบโทรหานักข่าวในวงนั้น
โอ้ นักข่าว ใช่ครับ
ต้องกักตัวด้วย
ต้องกักตัวครับเพราะว่าทำเนียบก็กักตัวด้วย
กัก
แล้วก็มี สำนักข่าวบางแห่งเนี่ยก็รู้ว่านักข่าวเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์คุณสุพัฒนพงศ์ก็ไม่ให้ก็ให้กักตัวอยู่บ้านไม่ต้องไปเข้าออฟฟิศ
ครับ ครับ โอ้โห
ครับผม
ก็แสดงว่าเป็นความหวั่นวิตกได้ถ้าอย่างนั้นนะฮะถึงแม้ว่ารัฐมนตรีก็บอกว่าจะไปตรวจแล้วไม่พบการติดเชื้อเนี่ย
ใช่ครับก็ เนี่ยครับ
แต่อย่าลืมว่าประชาชนหลายคนที่ นำเชื้อไปแพร่ หลายๆหลายๆส่วนที่เราพบแล้วก็ติดเชื้อเนี่ยคือเขาไม่แสดงอาการไงร่างกายเขาแข็งแรง
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้นายกรัฐมนตรีหงุดหงิดคือหงุดหงิดมากก็คือว่า ตัวเลขเพิ่มขึ้น
ครับก็หงุดหงิดอยู่แล้ว
แล้วก็ หงุดหงิดอยู่แล้วตัวเลขเพิ่มขึ้น
ทองหล่อเป็นคลัสเตอร์ใหม่ก็หงุดหงิดอยู่แล้ว
ทองหล่อเป็นคลัสเตอร์ใหม่
แล้วมานักข่าวมาถามอีกว่ารัฐมนตรีติดโควิดหรือเปล่า
เปล่าใช่แล้วก็ยังไม่มีการชี้แจงกันเป็นรายละเอียด
ก็ยิ่ง ครับ
แต่ว่าเรื่องคลัสเตอร์ใหม่เป็นที่กังวลมากคุณสมชาย
ครับ
ครับผม
กังวลถึงขนาดว่าวันนี้กรมควบคุมโรคนะครับทางนายแพทย์โอภาสก
ครับผม
กวินพงศ์เนี่ยอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับก็มีการประชุมกันแล้วก็มีการแถลงด่วนเลยนะ
ครับผม
เกี่ยวกับข้อเสนอนะครับในช่วง ก็คือ มีการปรับมาตรการใหม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะครับหลังจากว่ามีการพบผู้ติดเชื้อโควิดซึ่งเป็นคลัสเตอร์ใหม่สถานบันเทิงเนี่ยนะฮะในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนี่นะฮะ
ครับ ครับผม
นายแพทย์โอภาสบอกนะครับว่ามีการปรับพื้นที่ใหม่ให้
ครับผม
พื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยปรับเป็น5จังหวัด
ใช่ครับ
หนึ่งในนั้นก็มีกทมรวมอยู่ด้วย
กรุงเทพ
5จังหวัดก็คือกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการ จังหวัดนครปฐมนะครับจำดีๆนะครับกรุงเทพ ปทุมธานี นนทบุรีสมุทรปราการและนครปฐมปรับเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ครับ
นะฮะก็คือพื้นที่สีแดงนั่นเองนะครับ
กลับไปเป็นพื้นที่สีแดงอีกครั้งหนึ่ง
กลับไปเป็นพื้นที่สีแดง
แต่นี้ประเด็นสำคัญคือพื้นที่สีแดงทำอะไรไม่ได้ครับคุณสมชาย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับผม
พื้นที่ควบคุม มี9จังหวัด
อ๋อครับผม
ตรงนี้สีส้มนะครับ
อ๋อสีส้ม
สมุทรสาครสมุทรสงครามชุมพรตากราชบุรีชลบุรี
ครับผม
สุพรรณบุรีนราธิวาสกาญจนบุรี
ครับผม
นะครับแล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังสูงมี10จังหวัด
ครับผม
จังหวัดสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครนายกฉะเชิงเทราเพชรบุรีระนองระยองสงขลา ยะลาและก็ขอนแก่นนะครับส่วนที่เหลืออีก53จังหวัดนี่ก็คือเป็น พื้นที่เฝ้าระวัง
ใช่ครับ
นะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าพื้นที่สีแดง
สูงสุด
สูงสุดเนี่ย
ครับ
ก็คืออยู่ในกรุงเทพด้วยมันจะต้องห้ามอะไรบ้างนะครับ
ครับผมเนี่ยแหละครับไฮไลท์เลย
เขาก็มีการเสนอกันนะครับ มาตรการที่หลักๆที่พูดกันถึงมากแล้วก็จะเสนอให้ศบคชุดเล็กพิจารณาเนี่ยนะฮะก็คือว่า
ครับ
ร้านอาหารสถานบันเทิงผับบาร์จะเปิดได้ไม่เกิน3 ทุ่ม
ครับผม
นะครับหลังจากนี้ในกรุงเทพปริมณฑล5จังหวัดเนี่ย
ครับผม
ก็จะเปิดได้แค่ไม่เกิน3 ทุ่มก็คือกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับผม
แล้วก็งด ขายเหล้า ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะ
ในร้าน
ในร้านเลยนะครับเพราะเขามองว่ามีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยจะมีการรวมกลุ่มกันดื่มสุรานะครับ
ครับผม ครับผม
จึงต้องมีการเข้มงวด อันนี้ก็คือมาตรการหลักๆที่ พอเสนอแบบนี้ผมว่ามันกระทบแน่นอนนะครับ
กระทบครับเพราะว่าทางนายแพทย์โอภาสบอกว่าสิ่งที่คุณสมชายพูดไปเนี่ยจะลองเสนอเป็นเวลาใช้เวลาเป็นเวลา2 สัปดาห์
2 สัปดาห์ก็ประเมินครั้งหนึ่ง
ประเมินอีกครั้งหนึ่งซึ่ง2 สัปดาห์เนี่ยมันเป็น2 สัปดาห์ที่สำคัญมากอย่างที่เราเคยพูด
2 สัปดาห์ที่อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วย
เป็นสงกรานต์ สงกรานต์เลยถ้า2 สัปดาห์เนี่ยใช่ครับจะทับสงกรานต์พอดีเลย
ครับ ดังนั้นใครที่จะไปสนุกสนานไปเที่ยวผับบาร์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
ก็จะหงอยเลย
หงอยแน่นอนเพราะว่า 3 ทุ่มเนี่ยต้องปิดร้านแล้วอ่ะ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมปกติคนจะไปเที่ยวเนี่ยเดิมประมาณเที่ยงคืน
ใช่ครับ ใช่ครับ
5 ทุ่มอะไรใช่ไหมฮะ 3 ทุ่มเพิ่งจะเริ่มเข้าไปกินไปดื่ม
ใช่ครับ
ดังนั้น3
ใช่
ทุ่มปิดเนี่ยคุณต้องเข้าตั้งแต่6 โมง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้มันก็จะเป็นปัญหาตรงนี้
เนี่ยแหละ ครับผมก็เนี่ยแหละครับก็กลายเป็นประเด็นใหญ่แล้วก็นอกจากมาตรการเรื่องควบคุม ร้านค้าสามให้ปิด3 ทุ่มก็
ครับ
ขายสุราไม่ได้ก็เหมือนกลับไปที่เดิม
ครับ
นะครับตอนนี้ก็จะกลายว่าตอนนี้ทางกทมก็มีการประชุมด่วน
ครับ
ใช่ไหมครับผู้ว่า
เขาก็จะประชุมประมาณเขากำหนดไว้ประมาณ1 ทุ่มนะครับเราจัดรายการนี้ก็ประมาณเกือบ1
ครับผม
ทุ่มพอดีนะครับก็แสดงว่าตอนนี้ทางกทมจะประชุมกันอยู่ว่า
ครับผม ครับ
จะออกมาตรการอย่างไรแต่ถ้าให้ผมเดานะ
ครับ อ่า
ผมเชื่อว่าเขาต้อง ปิดผับบาร์แน่นอน
บ่าใช่ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นอำนาจของผู้ว่าและเป็นอำนาจของแต่ละจังหวัด
ครับ
ซึ่งผู้ว่าสามารถลงนามในคำสั่งได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวในส่วนของกทมเนี่ย
ครับผม
เราจะรายงานผ่านทางเว็บไซต์ของ PostToday อีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้เขากำลังประชุมกันอยู่ แต่วันนี้มันมีข้อสรุปของสบคชุดเล็กเหมือนกัน
ครับผม
นะครับสบคชุดเล็กก็มีการนำเสนอมาตรการในการควบคุมโควิดที่เขาจะกำจัดโซนในการเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของสถานประกอบการสถานบันเทิงนี่แหละนะ
ครับผม
สามอย่าง ที่เขาจะเสนอให้สบค ชุดใหญ่พิจารณาก็คือว่าระดับแรกเนี่ยหากสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะมีรายงานผู้ติดเชื้อเมื่อไหร่ สถานบริการนั้นจะต้องปิดทันที
ครับ
นะครับแล้วก็ระวังควบคุมโรคอย่างน้อย2 สัปดาห์
14 วันครับผม
นะฮะ นี่คือลำดับแรกนะครับลำดับ2ก็คือว่าหากพบสถานประกอบการใดมีผู้ติดเชื้อ เป็นโซนในละแวกใกล้เคียงกัน ก็จะปิดทั้งโซนเช่น ปิดทองหล่อทั้งโซน
อืม
อย่างเช่นที่เราเจอที่ทองหล่อใช่ไหมเขาก็จะปิด
ครับผม
ทั้งโซนเลยนี่คือระดับ2นะครับ
ครับผม
ระดับที่3คือหากเกิดสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาแล้ว การแพร่กระจายไปทั้งจังหวัดเนี่ยสามารถพิจารณาร่วมกับคณะกรรมการควบคุมโรคคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจารณาปิดสถานบริการเหล่านั้นทั้งจังหวัดได้ทันที
ครับผม
นี่คือเป็นข้อเสนอนะครับเป็นข้อเสนอที่ว่าจะมีการระบาดในวงกว้างนะครับก็เหมือนกับว่าทางราชการก็ต้องตั้งการ์ดศูนย์ไว้ก่อนนะถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็อย่างที่คุณสมชายได้รายงานนะครับทั้งศบคทั้งนายแพทย์ กรมควบคุมโรคเนี่ยออกมาตรการออกมาเนี่ยเห็นได้ชัดว่า
ครับ
มีความกังวลกับไอการระบาดของคลัสเตอร์ใหม่มาก
ใช่ใช่
ใช่ครับนอกจากปิดผับบาร์เนี่ยกลับไปที่เดิมเนี่ย ย่อมส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจแน่นอน
ครับ
แล้วก็เวลาเหลืออีกนิดนึงก็ยังมี อันอื่นๆอีกที่คุณสมชัยเล่าให้ฟังก่อนจะเข้ารายการเรื่องของการคุมการเดินทาง
ครับ ครับ
อันนั้นก็น่าสนใจนะครับผมว่าการเดินทางก็ไม่สะดวกแล้วนะครับผม
ก็คือเขาไม่ได้ห้ามไม่ให้เดินทางแต่เดินทางได้แต่มันจะมีความลำบากใจตรงที่ว่ากลุ่มพื้นที่สีแดง5จังหวัดนี่แหละ
ใช่ ใช่ ก็ฮะก็คือ
ที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะ
ใช่คือกรุงใช่
คุณไปต่างจังหวัดแล้วเนี่ย ก็มีคำสั่งจากทางสบคเนี่ยว่า
กรม อ่าฮะ
อสม.ที่ประจำอยู่จังหวัดต่างๆจะต้องเข้ามาปลายทางเนี่ยจะเข้ามาตรวจต้องเข้ามาสอบถามข้อมูลว่าคุณมาจากจังหวัดไหน
ปลายทาง ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ถ้ามาจากพื้นที่สีแดงก็อาจจะลำบากในการเดินทางไปที่อื่นๆซะหน่อย
ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามาจากพื้นที่สีแดงต้องกักตัวนะ 14 วันนะใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ทีนี้จะเอามาตรการนี้มาใช้อีกหรือเปล่า
เนี่ยต้องรอความชัดเจน
ครับ
ครับผมก็อย่างที่ก็คือบทสรุปแล้วก็คือว่า
ครับ
ผมว่าเป็นสัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์ที่วิกฤตมาก2 สัปดาห์นี้
ใช่
โดยเฉพาะเรื่องการที่จะกำหนดมาตรการเข้มข้นในการคุมให้อยู่
ครับ คุมให้อยู่ในช่วงที่เรากำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่รัฐบาลหวังว่าจะเป็น
นะครับ เฉลย ใช่ครับ
ช่วงเวลาที่จะประชาชนออกไปจับจ่ายใช้สอยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เงินก็ให้ไปแล้วตั้งหลายอย่าง
ใช่ ใช่ครับผมว่าเป็นช่วงสัปดาห์ที่อ่อนไหวมาก
ครับ
นะครับถ้ารัฐบาลคุมไม่ดีปล่อย ให้มีการนั่นสงกรานต์คือเลือกที่จะเลือกเอาเศรษฐกิจผมว่าก็มีความเสี่ยงที่การควบคุมเนี่ยก็จะลำบากมากขึ้นไปอีกนะครับผม
ครับ ที่ผ่านมาเราเห็นนักดนตรีนักร้องเนี่ยออกมาเรียกร้องว่าจะให้รัฐบาลเปิดสถานบริการให้ได้นะฮะแต่ว่าการติดล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
นักดนตรีครอบครัวนักดนตรีครอบครัวนักร้องพนักงานเนี่ยโหไปกันหลายสถานที่แล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็นคลัสเตอร์นำไปเชื้อไปติดด้วย
ใช่ครับผม
นะฮะตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาชีพของท่านอาจจะได้รับผลกระทบหลังจากนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็อยากให้ติดตามเพจเรา
ครับ
อย่างต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับเรื่องมาตรการคุมโควิดในสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้า
ครับ ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะมี
ของกทมที่คุณสมชายมอนิเตอร์อยู่
ผล ของกทมออกมาว่าเขาจะห้ามอะไรบ้างสำหรับคนกทมนะครับ
ครับผม ครับผม
เอาเป็นว่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้ามีอะไรอัปเดตในวันต่อๆไปเนี่ยผมกับทีมงานของ PostToday ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ให้กับแฟนเพจของเราได้รับทราบเป็นระยะระยะนะครับวันนี้ผมกับคุณเกียรติศักดิ์ลาแฟนเพจไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมนะอาจจะเหลือเวลานิดหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับผม
แล้วก็ถ้าใครสนใจการเมืองเดี๋ยวสัก3 ทุ่มเนี่ยจะมีไลฟ์สดของเพจของเราด้วยนะครับติดตามได้วันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่าฮะ ครับผมครับสวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story